สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ tarotartist นะคะ คลิปนี้มารีวิวไพ่กันค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคลิปการรีวิวไพ่ที่ตื่นเต้นพอสมควรเลย เพราะว่าอย่างที่บอกนะ ใครที่ติดตามเปิ้ลมาเนี่ยจะรู้ว่าถ้าเป็นไพ่ Oracle ไทยแล้วเนี่ย ไพ่ของญาณโลกสมบูรณ์น่ะคือที่หนึ่งในดวงใจของเปิ้ล ซึ่งตอนนี้เขาออกไพ่สำรับใหม่มาค่ะ เป็นญาณโลกเวอร์ชั่น 2565 เพิ่งได้มานะ เรียกว่าญาณโลกปี 2022 ก็ได้เหมือนกันนะ แล้วเราจะมาเทียบกันค่ะ เราจะมารีวิวไพ่ใหม่กันเนอะ แต่ว่าความพิเศษของมันในคลิปนี้คือเปิ้ลจะเทียบกับชุดเก่าด้วย ด้วยความว่าเปิ้ลก็มีไพ่ญาณโลกสมบูรณ์เวอร์ชั่นแรกนะคะ เราจะเอามาเทียบกันว่ามีความแตกต่างกันยังไง ก็ต้องบอกว่าคลิปนี้ทำไปอาจจะก่อให้ทุกคนเกิดกิเลสนะ ในขณะที่มันก็ไม่ได้สามารถหาซื้อได้แล้วนะ ก็ ดูเป็นเพื่อความสนุกสนาน แล้วก็ดูไว้เป็นองค์ความรู้หรือว่าดูแบบแล้วมาติดตามช่องของเปิ้ลก็ได้ เปิ้ลก็จะใช้ไพ่ญาณโลกในการทำคลิปต่างๆให้ดูเรื่อยๆนะ หรือว่าจะมาดูดวงส่วนตัวแล้วก็ใช้ไพ่ญาณโลกก็ได้เช่นกันนะ แต่ว่าวันนี้เรามาทำให้ดูก่อนเพื่อบางคนอาจจะงงว่าเอ้ยทำไมไพ่ญาณโลกสมบูรณ์ถึงมีคนฮิตกันหรือว่ามันดียังไงอะไรแบบนี้เนอะ ก็ลองมาดูกันนะคะ เรามาเริ่มจากกล่องกันก่อนนี่ อันนี้คือกล่องเวอร์ชั่นใหม่นะ เดี๋ยวขออนุญาตเอาไพ่หลบก่อนนิดนึง เพื่อที่จะดูกล่องชัดๆนะคะ กล่องเก่าเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีความแบบเยินมากเนี่ยแปะสกอตเทปแบบเยินมากแบบไม่ไหวแล้วอะไรอย่างงี้เนอะทางผู้จัดค่ะเขาก็เลยทำแบบใหม่คือไม่มีตรงนี้ ไม่มีตรงที่เป็นที่ล็อกตรงนี้ค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เวลาเราเปิดบ่อยๆ มันจะพังง่ายใช่ไหมก็เลยเปลี่ยนเป็นว่าไม่มีที่ล็อก และเห็นไหมคะตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันเป็นที่แบบเปิดกล่องเนี่ย อันนี้ก็จะแบบลึกขึ้น อันนี้จะตื้นหน่อย อันนี้จะเป็นแบบลึกขึ้นนะคะ อันนี้คือด้านหลังเนาะ ด้านหลังเป็นภาษาไทยนะคะ ญาณโลกพ.ศ. 2565 ส่วนอันนี้คือญาณโลกสมบูรณ์ภาคพยากรณ์ จริงๆอ่ะญาณโลกสมบูรณ์เวอร์ชั่นแรกอ่ะเปิ้ลก็ต้องบอกว่าคือเขามีญาณโลกออกมาก่อน เป็นใบที่ 1 ถึงใบที่ 64 นะคะ แล้วก็มาออกเพิ่มเติมเป็นญาณโลกสมบูรณ์คือใบที่ 65 จนถึง 128 นะ ซึ่งผู้จัดเขาก็ทำกล่องเวอร์ชันที่2เนี่ยใหญ่เพื่อที่จะเอาเวอร์ชันแรกกับเวอร์ชันที่2เอามาใส่รวมกัน แปลว่าถ้าเกิดว่ามันจะสมบูรณ์จริงๆคือ 128 ใบนะคะสำหรับเวอร์ชันแรก ส่วนเวอร์ชันนี้ไพ่ที่มีทั้งหมดมันคือ 145 ใบนะคะเราดูกล่องไปด้วยกันก่อน เริ่มจากด้านหน้าก็แล้วกันนะ นี่คือด้านหน้าที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ญาณโลก Oracle Cards นะคะ อันนี้คือญาณโลก Oracle 2022 นะ อันนี้เขาบอกว่าภาพพยากรณ์มี 145 ใบเนาะ ส่วนชุดนี้อย่างที่บอกนะ คือเป็นญาณโลกบวกญาณโลกสมบูรณ์คือ 128 ใบนะคะ ด้านหน้าอันนี้จะเป็นรูปพลังสถิตนะคะ อันนี้ก็เป็นรูปพลังเหมือนกันนะ รวมพลังอะไรประมาณนี้ถ้าเป็นจำชื่อไม่ผิดนะคะ ก็เป็นการบ่งบอกถึงไพ่ที่มีพลังงานเหมือนกัน ถ้าเกิดใครเคยติดตามเปิ้ลนะ เปิ้ลจะมีการแบบบอก trick อยู่แล้วนะว่าเวลาไพ่สำรับไหนมันมี character หรือมีอะไรยังไง ส่วนใหญ่เขาจะเอามาโชว์ไว้ที่หน้าไพ่ ซึ่งสำรับเนี้ยหน้าปกคือไพ่พลังเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจค่ะ ที่สำรับนี้จะมีพลังมากมายของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสำรับนี้นะ ด้านข้างค่ะ นี่ ฝั่งนี้เป็นฝั่งแบบเป็นเลขกล่องนะคะ เนี่ยเป็นของเปิ้ลเป็นกล่องความพิเศษของเขาคือเขาจะมีทองทองเห็นไหมกล่องเก่าเนี่ยจะไม่มีนะ จะเป็นแค่สีเหลืองค่ะ อันนี้คือเขาพรีเมียมมากขึ้น โดยการที่ทำเป็นแบบเหมือนเป็นสีทองเพิ่มขึ้นมานะ นี่ อันนี้คือข้างกล่อง ด้านหลังคือแบบนี้ค่ะ ด้านหลังอะเดิมอะเป็นแค่ อำนาจบารมีเนาะ ภาพใบนี้คือภาพอำนาจบารมี อันนี้เปลี่ยนใหม่เพิ่มเติมเลยค่ะ มี4ใบเลยเพิ่มพลังกันสุดฤทธิ์นะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ของเก่าจะเป็นเลขใช่ไหม อันนี้เขาสลับด้านกัน เนี่ย อันนี้คือเขาเป็นตัวเลขแล้วก็มีประวัติผลงานอยู่ร่วมกันเลย ส่วนอันนี้คือเขาแยกเนาะ เลขอยู่ด้านหนึ่งแล้วก็ประวัติผลงานด้านหนึ่ง ใครอยากจะติดตามผลงานของคุณมีนะคะ ที่เป็นผู้จัดทำนะนี่เลยค่ะ ก็มีไพ่สุขใจ ไพ่ทำขวัญ ไพ่ญาณโลก ไพ่ญาณโลกสมบูรณ์นะคะ สุขใจเวอร์ชัน2 แล้วก็สุขี แล้วก็มาถึงญาณโลกเวอร์ชัน2565 เนี่ย มันทองมากนะ อาจจะเงานิดนึง เนี่ย อย่างนี้ได้ละ แล้วก็มีลายเซ็นค่ะ อันนี้ความพิเศษก็คือสวยงามมากขึ้น พรีเมียมมากขึ้นนะ แล้วก็จากที่เปิ้ลลองใช้ไพ่นะ ต้องบอกว่า มันรู้สึกว่าพลังยังหนักแน่นเหมือนเดิม แต่ว่ามีความนุ่มลึกมากขึ้นนะ อันนี้คือความรู้สึกของเปิ้ลเองนะ อันนี้คือ หัวกล่องค่ะ หัวกล่องเป็นแบบนี้ ด้านบนกล่องนะ นี่ อันนี้ก็คือเป็นสุขใจ Oracle แล้วก็บอกว่าคุณมีนเป็นคนจัดทำใช่ไหม เป็นแบบเห็นไหม เป็นสีแบบธรรมดา ส่วนอันนี้จะเป็นทองทองละ มันจะมีความพรีเมียมมากขึ้นนะคะ ด้านท้ายกล่องค่ะ โอเค อันนี้ก็จะมี Made in Thailand เหมือนกัน นะ แต่ว่าเป็นทองทองเห็นไหม คือตัวกล่องก็จะมีความสวยงามมากขึ้น จากเดิมเป็นกล่องกระดาษธรรมดา ไม่ได้แบบมีความทองอะไร อันนี้ก็คือมีการเพิ่มสีทองวิบวับอะไรมากมาย อันนี้คือตัวกล่อง ขนาดกล่องก็แตกต่างกันแน่นอนเนอะ เนื่องจากว่าสำรับเนี้ย 128 ใบ ส่วนสำรับเนี้ย 145 ใบ ก็จะมีความหนากว่ากันเยอะเหมือนกันเนาะ อันนี้คือตัวกล่องนะคะ จบจากกล่องไปเรามาดูตัวไพ่กันบ้าง ไว้ด้านหลังนะ เผื่อว่าใครอยากจะเห็น แวบๆนะคะ ด้านหลังไพ่ค่ะ อันนี้คือสำรับใหม่ 145 หลายๆคนก็บอกหนาขนาดนี้จะสับได้ไหมนะ เปิ้ลสับได้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนมือใหญ่อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดใคร มือเล็ก อันนี้ก็ต้องแบบว่ายากนิดนึง อาจจะต้องแบบกวนที่โต๊ะ หรือไม่ก็อาจจะต้องแบ่งสับอะไรแบบนี้เนาะ หลังไพ่ค่ะ นี่ด้านหลังไพ่นะคะ มีความสีสันแตกต่างกันพอสมควรเลยเนาะสำรับใหม่อะก็รู้สึกว่าโรงพิมพ์เขาอะเหมือนพิมพ์ให้มันสีสดขึ้น อาจจะเป็นความตั้งใจของผู้ทำด้วยนะ ว่าให้สีมีความสดใสมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะสำรับเก่า คือจะเป็นสีจืดๆแบบนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าสีตั้งแต่แรกเป็นแบบนี้ หรือว่าเราใช้งานมานานแล้วมันเป็นสีนี้ แต่เปิ้ลเข้าใจว่ามีการปรับสีค่ะ ให้มันมีความสดใสมากขึ้นเนอะนี่ ด้านหลังไพ่มีความเหมือนเดิมเนอะแต่ว่าสีแตกต่างกันนะคะ ขนาดไพ่ เท่าเดิมค่ะ ขนาดไซส์ไพ่นะเท่าเดิม แต่ว่าจากการจับเนี่ย ต้องบอกว่ามีความรู้สึกว่าไพ่สำรับใหม่หนาขึ้น อันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ารู้สึกว่าหนาขึ้นนะ ถ้าสมมุติเราให้ไพ่เหมือนแบบเป็น 128 ใบเท่ากันนะ เดี๋ยวเปิ้ลเรียงไพ่ไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาจำนวนที่เท่ากัน อ่ะ 128 ใบนะคะ เท่ากัน เนี่ย ลองเทียบกันนะคะ สักครู่ เนี่ย มันก็จะมีความสูงกว่าพอสมควรนะ นี่ อันนี้เดี๋ยวหันข้างๆให้ดูชัดๆนะคะ อันนี้คือ อุ๊ย ขออภัยค่ะ อุ๊ย มันจะไม่เรียงแล้วหรือเปล่าเนี่ย ฉันเรียงเอาไว้ มันจะเรียงหรือเปล่า อ่ะ มา นี่ค่ะ เนี่ย พอเทียบกันเห็นไหมคะ มันจะมีความหนากันอยู่พอสมควรเลยนะ นี่คือขนาดจำนวน 128 ใบเท่ากัน เพราะอันนี้คือตั้งแต่ 1 ใบที่ 129 จนถึง 145 นะ เพราะฉะนั้นกระดาษมีความหนาขึ้นนะ ตามความเข้าใจของเปิ้ลนะคะ กระดาษ ของเขาไพ่ของเขาก็คือเป็นไพ่ไม่มีขอบเหมือนเดิมเปิ้ลคิดว่า คุณสมบัติของไพ่เนี่ยหมายถึงกระดาษเนาะคุณภาพของกระดาษอะเหมือนเดิม เพราะว่าเดิมอะกระดาษก็คือมีความหนาอยู่แล้วนะ แล้วก็มีความสวยงามอยู่แล้วนะ แต่ว่าเปิ้ลคิดว่ามันหนาขึ้น เมื่อกี้เราเทียบกัน 128 ใบต่อ 128 ใบ ก็หนาขึ้นด้วยนะ คือน่าจะทนทานต่อการใช้งานมากขึ้น อันนี้ผู้จัดเขาก็น่าจะคิดมาเผื่อเราแล้วนะว่าถ้าเราใช้งานบ่อยมันจะเป็นยังไงนะคะ ต่อมาจะเป็นการมาดูหน้าไพ่เราจะเทียบไปพร้อมๆกันเลยนะ ไพ่ใบไหนที่มันมีความเหมือนเดิมเนอะมันก็จะข้ามไปก็แล้วกันเพื่อความรวดเร็วในการรีวิวนะแบบอย่างรวดเร็ว ส่วนใครที่ยังไม่เคยดูไพ่เลยเนี่ย เปิ้ลคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นหน้าไพ่กันมาพอสมควรแล้ว เราก็สแกนไปเร็วๆแล้วกันเนาะ ใบที่ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วผู้จัดอะเขาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนักสำหรับ 128 ใบแรกนะ แต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่เปลี่ยนเหมือนกันอะถ้าใบไหนเหมือนเดิมเป๊ะมันจะข้ามเนาะแบบว่าไม่ได้อธิบายให้ฟังนะ แต่ว่าถ้าใบไหนมีความเปลี่ยนบ้างเล็กน้อยก็จะพูดให้ฟัง เพราะเมื่อกี้สแกนดูคร่าวๆจากการที่เรามานั่งเรียง 128 ใบกับ 145 ใบแล้วเนาะว่า เป็นยังไงบ้างเราสแกนคร่าวๆให้ดูก็ได้ค่ะสำหรับคนที่อยากดูเนาะใบที่ 1 ถึงใบ 28 เนี่ยคือเหมือนเดิมเลยเนี่ยนะคะ อันนี้คือเห็นไหมอำนาจบารมีจะเป็นอยู่ที่หน้ากล่องอันนี้นะคะ กล่องเก่าเนาะ แล้วก็ใบนี้นะ ใบที่ 3 4ใครสงสัยว่าหน้าไพ่อ่านยากไหมเปิ้ลก็จะบอกว่าไม่ยากเลยนะคือจริงๆเราถามคำถามปุ๊บส่วนใหญ่ไพ่จะตอบตรงประเด็นมากเลยนะถ้าเรามีสมาธิพอนะแล้วก็แบบตั้งจิตดีๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่างงเราสามารถมีความหมายเพิ่มเติมผู้จัดเขาทำความหมายเป็น PDF ไว้ซึ่งก็ไม่ยากเหมือนกัน นะหน้าไพ่จะมีความแบบเปิ้ลคิดว่าสีมันสดสดขึ้นจริงๆนะ ไปแบบเร็วๆนะคะสำหรับไพ่ที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ว่าคิดว่าหลายๆคนอาจจะอยากเห็นหน้าไพ่ด้วยก็เลยให้ดูนะ เหล่านี้คือไพ่เดิมๆค่ะที่แบบมีอยู่แล้วจากเวอร์ชันเก่านะนี่คือพลังสถิตที่อยู่บนหน้ากล่องหลายๆกล่องแบบหลายๆด้านเหมือนกันของกล่องเนาะ นี่นะคะ17ละ18หลายๆคนก็จะกลัวบางทีมันเอามาทำนะก็มีบางคนบอกว่าหน้าไพ่น่ากลัวจังเลยค่ะส่วนบางคนก็คือชอบในความขลังซึ่งก็แตกต่างกันไปเนอะบางทีเราใช้ไพ่แบบมุ้งมิ้งน่ารักบางคนก็บอกว่าดูไม่ได้น่าเชื่อถืออะไรอย่างเงี้ยก็นานาจิตตังเนอะเราก็ไม่ว่ากันเอาที่สบายใจค่ะถ้าชอบสำรับไหนก็ใช้สำรับนั้นดูสำรับนั้นสำรับไหนไม่ชอบก็ข้ามไปเนาะ นะ นี่25อ่ะ26 27 28ใบนี้สวยงามมากเลยนะอ่ะมาถึงใบที่29แล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาตเรียงไปก่อนนะ29นะ28 29นี่คือ29เหมือนกัน ฝั่งนี้คือชุดเก่าฝั่งนี้คือชุดใหม่นะคะเนี่ยเห็นไหมใบที่29คือเป็นเรื่องนาทีทองเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยของเก่าจะเป็นเหมือนแฝดเลยเห็นไหมเป็นแบบเหมือนกุมารแฝดนะเป็นผู้ชายเหมือนกันนะคะแต่ว่าพอเป็นอันใหม่เนี่ยเป็นแบบเหมือนเป็นชายหญิงเนาะเปลี่ยนเป็นผู้ชายกับผู้หญิงแต่ว่าความหมายคือเหมือนเดิมนะแต่ว่าเปลี่ยนรูปแบบไพ่เห็นไหมคะการถือทองแล้วก็เพศนะมีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยอันนี้คือเปลี่ยนนิดเดียวเองเปิ้ลก็ไม่ได้เห็นความแตกต่างเยอะเห็นไหมไพ่ที่มันเหมือนกันมันก็จะมีความเหมือนกันค่ะแต่เปิ้ลคิดว่ามีการปรับแสงเล็กน้อยให้สีมันมีความสดใสมากขึ้นอย่างเงี้ยได้นะคะเสร็จแล้วใบ29เสร็จแล้วก็ไปอีกทีนึงก็คือใบที่66เลยค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เปิ้ลก็จะเปิดให้ดูคร่าวๆเนาะ นะว่าหน้าไพ่เป็นยังไงบ้างสแกนไป คือไพ่จะมีทั้งความ dark แล้วก็ความแบบเป็นแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะเพราะฉะนั้นก็จะตอบคำถามได้ดีในเรื่องการปกป้องคุ้มภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องลี้ลับอะไรแบบนี้นะ ใครถามว่าหลักๆเขาตอบเรื่องอะไรแม่นยำอ่ะเปิ้ลก็คิดว่าเป็นในด้านเชิงแบบ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เปิ้ลก็จะเอามาใช้ในการที่พูดคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่านะคะมากกว่าเรื่องอื่นๆไม่ได้แบบทำนายทั่วไปอะไรแบบนี้ นะ44อันนี้45 46ใครอยากดูคลิปนะเปิ้ลมีทำคลิปเก่านะคะคลิปที่เพิ่งทำเนี่ยล่าสุดเลยเป็นคลิปเนี่ยค่ะของญาณโลกสมบูรณ์เวอร์ชันเก่าเพราะว่าเราจะเลิกใช้แล้วเนาะเราจะเอาขึ้นหิ้งแล้วค่ะแล้วเราจะมาใช้เวอร์ชัน2565แทนเนาะแล้วก่อนที่เราจะขึ้นหิ้งเนี่ยคลิปสุดท้ายแล้วก็มาทำอันนี้เป็นการเปรียบเทียบแล้วก็ อาจจะให้น้องไพ่เขาไปพักแล้วนะ <laughs> เพราะว่าทำงานหนักหน่วงมาตลอดระยะเวลาที่ได้ไพ่มาจนกระทั่งมีเวอร์ชั่นใหม่ออกมาแล้วก็โอเค ได้เวลาปลดระวางให้ไปพักผ่อนอยู่บนหิ้งพระนะคะ56นี่57เห็นไหมไพ่ก็ดูไม่ยากนะคือเอาจริงแล้วเขาก็มี เขาเรียกมีภาษาไทยกำกับอยู่ตรงนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นใครดูหน้าไพ่แล้วงงเราอ่านจาก keyword อะเปิ้ลว่ามันก็ สามารถนะคะสามารถ62 63 64 65อ่ะมาถึงใบที่66แล้วค่ะความแตกต่างมาแล้วรอบ2มาค่ะ66 65นี่ ใบที่66ค่ะ66ความแตกต่างคือเป็นไพ่ดูแลเหมือนกันนะเป็นคุณแม่เหมือนกันเห็นไหมแต่ว่าความต่างคือนี่เป็นคุณแม่นั่งเล่นแต่อันนี้เป็นแบบเป็นไกวเปให้กับลูกเนอะเป็นความหมายเดียวกันนะ เปิ้ลยังไม่ได้อ่านคู่มือทีเดียวนะเพราะว่าเวอร์ชั่นใหม่ค่ะเดิมมาทางผู้จัดอ่ะเขาทำเป็นญาณโลกเวอร์ชันแรกใช่ไหมคะก็จะมีความหมายใบที่1ถึง28เวอร์ชันที่2ญาณโลกสมบูรณ์ก็จะออกความหมายใบที่29จนถึง100ไม่ใช่69ค่ะ65จนถึง128เนาะส่วนพอเป็นญาณณโลกเวอร์ชัน2565ก็มีการทำความหมายใหม่โดยเริ่มจากใบที่65เหมือนกันนึกออกไหมไออันแรก1เบอร์1ถึง64ความหมายเหมือนเดิมพอ65ถึง145มีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะซึ่งก็ยังไม่ได้ดูแต่ว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าชื่อไพ่เหมือนเดิมความหมายก็น่าจะคงเดิมนะแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปภาพเล็กน้อยนะอันนี้66นะคะ เห็นไหมอันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะเนี่ยเหมือนเดิมต่อไปไพ่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ ใบที่72มันมี take note ไว้แล้วนะเพราะว่าเพื่อความรวดเร็วค่ะเนี่ยเห็นไหมมันจะเหมือนเดิมคือเหมือนเดิมก็คือเหมือนเดิมเลยนะแต่ต่างกันแค่สีเท่านั้นเองนี่ใบที่72ดูผิวเผินมันจะเหมือนเดิมใช่ไหมแต่ว่าความต่างเห็นไหมคะ คือเดิมเนี่ยไพ่ใบนี้มันหมายถึงหนี้ใช่ไหมใบเดิมก็คือหนักแล้วนะใบใหม่ค่ะท่านผู้จัดอ่ะอยากทำให้มันดูแบบดูหนักกว่าเดิมอ่ะดูเมื่อยดูเหนื่อยดูแบบดูหนักหน่วงดูอะไรเงี้ยกว่าเดิมดูจากสีหน้าของสองคนนี้เห็นไหมอันนี้คือดูหนักกว่านะคะแล้วก็มีการแบบเพิ่มสีนิดนึงเห็นไหมอันนี้จะดูหม่นกว่าอันนี้จะดูเป็นแบบสีแบบสว่างกว่าหรือเป็นสีน้ำเงินอันนี้เป็นสีเทาๆหม่นๆอะไรแบบนี้เนอะก็จะมีความแตกต่างของไพ่เล็กน้อยอ่ะ ใบที่73ก็มีความต่างเหมือนกันอ่ะขออนุญาตเลื่อนขึ้นเล็กน้อยเพื่อความชัดเจนเหมือนตกกรอบไปนิดนึงเนอะอ่ะมา 73 ดีกว่าเดิม ของเก่าเป็นแบบเปลี่ยนไฟเนาะ เปลี่ยนหลอดไฟของใหม่เป็นรูปนางฟ้าแบบนี้นะ แต่ว่าความหมายเหมือนเดิมค่ะ ดีกว่าเดิมนะ 73 ใบไหนเหมือนเดิมมันก็จะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะคะ นี่ 76 นี่ไพ่ธาตุดินเสียหาย จากเดิมอ่ะเป็น2คนเนอะ2คน พอมาเป็นใบเวอร์ชั่นใหม่เป็นคนเดียวเลย รวมพลังเป็นอ้วนขึ้นมาเลยนะคะ 2คนรวมกันเป็น1คนนะ ความหมายเป็นคิดว่าไม่ต่างนะ แต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบภาพเท่านั้นเองนะ ที่เหลือเหมือนเดิมก็ไล่ไปนะคะ ก็เปิดดูคร่าวๆไปเนอะ เหมือนแบบว่าดูผ่านๆตาไปนะ หลังๆจะมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบดูไปพร้อมๆกันแบบนี้เลยนะคะ โอเค นี่ 84 นะ นี่ 85 86 87 88 ใบนี้เนี่ยต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเลยนะ ใบที่ 88 ค่ะ เดิมอ่ะเป็นต่อเงินต่อทองเนอะ เป็นเหมือนเรื่องเกี่ยวกับการเงินการทองใช่ไหม แต่พอมาเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นใหม่ค่ะ เปลี่ยนความหมาย เปลี่ยน keyword เลยนะ เป็นรูปภาพเปลี่ยนด้วย เป็นเจริญก้าวหน้า เป็นความแบบเหมือนก้าวหน้ามากขึ้นเนอะ มีความแบบว่าเติบโต เจริญก้าวหน้า มีการเดินขั้นบันไดขึ้นไป ก็คือเหมือนแบบว่าเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีเงินอะไรมากขึ้น แต่ไอของเก่ามันจะพูดถึงเรื่องการเงินการทองเฉยๆ แต่ว่า 88 ใบนี้เปิ้ลเข้าใจว่ามันรวมถึงในเรื่องหน้าที่การงานทุกอย่าง มันมีการสื่อสารในเรื่อง ภาพอะไรอย่างเงี้ยนะ ความหมายที่ชัดเจนขึ้นนะ เนี่ยจากต่อเงินต่อทองมาเป็นเจริญก้าวหน้า เปลี่ยนไปเลยนะ มันมีบางใบที่มันมีการเปลี่ยนไปเลยอย่างเงี้ย มีเหมือนกันหลายใบเหมือนกันเนาะ โอเค อันไหนที่เหมือนเดิมมันก็จะแบบเปิดผ่านๆไปแบบนี้เนาะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเหมือนกันนะคะ ใบไพ่ความหมายเดียวกันก็จะแบบหน้าตาอยู่ number เดิมค่ะ number เดียวกันนะ นี่ เหมือนเดิม ใบนี้มีความต่างคล้ายๆเดิมค่ะ เดิมเนี่ยเป็นเห็นไหมเป็นสังอยู่บนพานเนาะ แต่ว่าอันใหม่ค่ะ เป็นสวรรค์สรรสร้างเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเปลี่ยนทางเห็นไหมเป็นแบบนี้นะ เป็นแค่สังเฉยๆนะคะ เปลี่ยนรูปแบบนะ ไม่มีพานแล้วนะคะ 98 แต่เป็นคิดว่าความหมายก็ ไม่ต่าง128 ใบแรกอ่ะ ก็จะมีการแก้เล็กๆน้อยๆนะคะ แต่อันนี้คือเอามาเทียบให้ดูเนาะ เพื่อให้เห็นชัดเจนว่า อะไรยังไงบ้าง เนี่ยถ้าเกิดใครอยากเห็นหน้าไพ่ก็คือดูไปว่ามันก็ไม่ได้อ่านยากแถมมี keyword ภาษาไทยอยู่อีกเนาะ มันคิดว่าง่ายขึ้นหลังๆพอแบบจากเวอร์ชัน เขาเรียกนะไพ่สุขใจเวอร์ชันแรกอะที่ไม่ได้มีความหมายไม่ได้มีชื่อ keyword เลยอันนั้นเพิ่งคิดว่ายากนิดหนึ่งแต่พอหลังๆเนี่ยเริ่มมีแบบมีเขียน keyword ความหมายให้อะเพิ่งคิดว่า ง่ายจังเหมือนแบบอ่านง่ายมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยเนอะ ใบนี้ค่ะใบที่111ใบนี้ก็เปลี่ยนไปเลยเห็นไหมมีอีกใบหนึ่งเนี่ยจากเดิมนะคะเป็นไพ่50-50คือขาวดำเห็นไหมแบบว่า50-50หรือว่าเป็นสีขาวสีดำอะไรแบบเนี้ยเปลี่ยนเป็นใบใหม่คือเปลี่ยนความหมายเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรไปเลยนะคือดีถูกใจเห็นไหมเป็นยกแบบยกนิ้วโป้งแบบว่าเยี่ยมแบบว่า good แบบว่า like อะไรอย่างนี้เนอะเนี่ยเป็นความหมายที่เปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนใบนี้ไปเลยก็คือยกเลิกใบนี้ไปกลายเป็นใบนี้แทนนะคะ เลยนะ10 100 112อ่ะก็มีการเปลี่ยนเหมือนกันเมื่อกี้ดูผิวเผินมันไม่เปลี่ยนเดิมเนี่ยหันด้านข้างนะ ภาพใหม่ค่ะเปลี่ยนเป็นแบบหันด้านหน้าตรงแบบนี้เนอะแต่ว่ายังคงคล้ายๆเดิมคือเป็นการแบบว่าเหมือนทำน้ำมนต์อยู่เหมือนกันแต่ว่าของเก่าเนี่ยเป็นแค่หนึ่งเทียนเนอะอันนี้คือเป็นเทียนที่แบบว่าใช้หลายๆเล่มเลยเนอะอาจจะเป็นการทำพิธีอาจจะเป็นเทียน9เล่มอะไรแบบนี้ในการที่เราจะแบบทำน้ำมนต์จริงๆอะไรอย่างนี้เนอะแต่ว่าชื่อไพ่ว่าสิ่งบริสุทธิ์เหมือนเดิมค่ะนะ ก็จะมีความคล้ายเดิมเหมือนกัน อ่ะ114หลังๆก็จะเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะนี่114ค่ะเดิมเนี่ยเป็นมรดกตกทอดเหมือนกันนะแต่เป็นการที่เหมือนแบบว่าคนเนี้ยยื่นเหรียญให้เหมือนให้เงินอะไรอย่างงี้เฉยๆใช่ไหมแต่ภาพใหม่อ่ะเป็นการยื่นเป็นรูปพญานาคด้วยนะเนี่ยเป็นมรดกตกทอดนะเนี่ยเป็นแบบอาจจะเป็นสมบัติพญานาคเป็นการมอบอะไรก็ได้เนอะที่เป็นแบบว่าเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งแบบขลังขลึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันเนอะเห็นไหมเป็นแบบว่าพญานาคให้นะคะอันนี้คือใบที่114 115ก็เปลี่ยนไปเลยเหมือนกัน เปลี่ยนรูปไปนะแต่ว่าชื่อไพ่ยังเหมือนเดิมคือยึดเหนี่ยวจิตใจจากเดิมค่ะเป็นการเหมือนครอบเศียรเนาะ เปลี่ยนอันใหม่ก็คือเป็นเหมือนเป็นแบบเขาเลยนะจี้สร้อยพระนะก็จะเป็นการยึดเหนี่ยวจิตใจเปลี่ยนรูปแบบไปเปลี่ยนไพ่ไปเปลี่ยนหน้าไพ่ไปเนาะ116ค่ะ นี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะจากภาพเห็นไหมคะยังคงเป็นการเดินอยู่บนดอกไม้อยู่บนสะพานบุญเหมือนเดิมแต่ว่าการแต่งกายเนาะให้ดูเป็นแบบว่าเหมือนเป็นธรรมะธรรมโมมากขึ้นเนาะเหมือนไปวัดเนาะมีถือดอกบัวแล้วก็ มีเขาเรียกอะไรนะปิ่นโตเนาะเหมือนเวลาเราไปใส่บาตรไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะที่วัดนะแต่อันเดิมเนี่ยเป็นแบบชุดผู้หญิงเดินอยู่บนดอกไม้เฉยๆนะก็จะมีการเพิ่มเติมรายละเอียดแต่เปิ้ลคิดว่าเข้าใจว่าความหมายคือเหมือนเดิมเนาะอ่ะ117ความว่างเปล่าอันนี้ก็สื่อสารค่อนข้างจะชัดขึ้นเนอะจากเดิมที่แบบเป็นหิ้งพระใช่ไหมอันนี้คือกลายเป็นแบบศาลพระภูมิที่แบบว่างเลยแล้วมีตัวศูนย์อยู่ตรงนี้ด้วยให้รู้เลยว่า zero จริงๆนะศูนย์จริงๆนะคะก็มีพลังงานที่ชัดเจนขึ้นนะเปิ้ลรู้สึกว่ามันมีความชัดเจนมากขึ้น นะ นี่เหมือนเดิมนะคะพวกนี้ ยังเหมือนเดิมอยู่ ก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะมากใช่ไหมหรือว่าบางคนก็แบบเปลี่ยนเยอะมากแบบแต่เปิ้ลก็รู้สึกว่าดีแล้วที่เราสั่งอีกสำรับหนึ่งเพราะว่ามีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะได้ให้ไพ่สำรับเก่าเนี่ย ได้พักผ่อนด้วยเนอะเราใช้มาอย่างแบบหนักหน่วงมากแล้วอะไรอย่างงี้นะ ใครที่มีสำรับเก่าไม่ได้มีสำรับใหม่มาดูไว้อยากได้ก็ไม่แน่ใจว่าเขายังมีอยู่หรือเปล่านะ ยังแบบยังพอจะมีจำหน่ายไหมอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดใครซื้อสำรับใหม่ก็อาจจะเอามาเทียบดูว่าตอนเวอร์ชั่นดั้งเดิมที่คนอื่นเขามีกันเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะ127ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่เปลี่ยนไปเลยค่ะเนี่ยเห็นไหมอยู่กับตัวเองของเก่าคือเหมือนนั่งแล้วปิดตาคือเหมือนอยู่มีโลกอยู่กับตัวเองไม่สนใจคนอื่นอะไรอย่างนี้เนาะพอมาใบนี้เปลี่ยนเป็นไพ่ใจบุญค่ะเป็นการแจกข้าวกล่องฟรีแทนแบบนี้เนาะก็คือเป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่เปลี่ยนความหมายไปเลยเนาะเพราะจริงๆแล้วอ่ะอย่างเงี้ยแปลว่าถ้าถามว่าเป็นไพ่ที่สามารถทดแทนกันได้ 100% ไหมมันก็จะบอกว่าบางใบมันก็มีความต่างถูกปะ เราก็ต้องมีทั้งสอง <laughs> ลักษณะนี้ใบที่128ใบสุดท้ายไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงนะคะอันนี้คือสำรับเก่า128ไปอ่ะเราก็เข้าใจกันไปแล้วต่อมาสำรับใหม่เราก็จะมารีวิวกันต่อใบที่129จนถึง145อันนี้เราจะมาดูแบบ ชัดๆแล้วเนอะเพราะว่า ของเก่าไม่มีใบที่129ค่ะคนดีผีคุ้ม130หิว131 131 32 33 34เนี่ยเป็นเหมือนเป็นคู่เนอะคู่ยักษ์ คู่รัก คู่บุญ คู่ทรัพย์ ใครที่แบบถามเรื่องความรักก็อาจจะแบบได้เรื่องเฉพาะเจาะจงนะอันนี้ก็คือเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ค่ะ สัตว์คู่บุญ เลือกทางที่ดี ความลับอันนี้ก็ดูหลอนนิดนึงเนอะ บางใบก็จะดูน่ากลัวบางใบก็ดูแบบศักดิ์สิทธิ์มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มีพลังเนี่ยเห็นไหมเป็นใบหน้ากล่องของสำรับนี้เลยค่ะก็คือเป็นไพ่ใบใหม่ที่ออกมาเนอะก็มาอยู่ที่หน้ากล่องของสำรับนี้ก็เป็นไพ่พลังเหมือนกันอย่างที่เปิ้ลบอกเห็นไหมคือถ้าหน้ากล่องอ่ะเป็นไพ่สำรับไหนเป็นไพ่ความหมายใบไหนมักจะเป็น character ของไพ่สำรับนั้นนะอันนี้เป็น trick เล็กๆจังหวะที่ดีค่ะ มีเมตตาน่ารักมากเลยพอเห็นใบนี้รู้สึกว่าฉันจะต้องไปทำบุญแบบว่า ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบืออีกแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ยนะเด่นอันนี้ก็เป็นน้องแกะสีดำนะภาพค่อนข้างจะดูง่ายแล้วก็ชัดเจนนะอันนี้ช่วงเวลาเร่งด่วนก็คือ 8:30 นจนถึงทุ่มหนึ่งนะเป็นเวลาเร่งรีบของชีวิตคนนะใช่ไหมทำงานรีบไปทำงานนู่นนี่นั่นสง่าผ่าเผยค่ะใบนี้สวยงามและใบสุดท้ายค่ะ รวยนะก็คล้ายๆกับใบที่2เนอะใบที่2เนี่ยเราเป็นใบแบบ ใบที่2เนี่ยเป็นไพ่แบบ อันนี้เห็นไหมเป็นแบบทำมาค้าขึ้นนะแต่อันนี้เป็นเรื่องการค้าใช่ไหมก็จะเป็นรูปคล้ายๆนางกวักถูกปะแต่อันนี้ก็เป็นนางกวักเหมือนกันนะแต่ว่ามันคิดว่าน่าจะตอบคำถามหมายถึงว่ารวย จากแบบทุกสิ่งอย่างอาจจะไม่ใช่การทำมาหากินอาจจะเป็นแบบโชคลาภนู่นนี่นั่นหรือว่าได้มาจากเสน่หาหรือใดๆก็ตามที่ทำให้เรารวยเนาะมันก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยสำหรับ2ใบนี้ นะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะคะอันนี้คือใบที่145โอเคนี่คือจบไปแล้วสำหรับการรีวิวไพ่ทั้ง145ใบของใหม่สำหรับญาณโลกสมบูรณ์เวอร์ชั่น 2022 นะหรือ 2565 นะคะเทียบกับของเก่าด้วยที่เปิ้ลมีพอดีเนาะเราก็เอามาดูกันความแตกต่างใครอยากได้เวอร์ชั่นใหม่นี้ไม่แน่ใจลองติดตามที่เพจนะชื่อว่าสุขใจ Oracle เนาะไปติดตามผู้ทำค่ะผู้จัดว่าเขามีทำไหมหรือว่าถ้าเกิดว่าหมดไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีเวอร์ชั่นที่3ต่อไปในอนาคตหรือเปล่าก็ติดตามเพจไว้ก็น่าจะช่วยได้สำหรับใครที่เป็นสายแบบชอบเก็บสะสมไพ่อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็ยืนยันค่ะว่ารู้สึกชอบมากสำหรับผู้จัดแล้วก็พลังงานของไพ่ที่มีเนาะถ้าใครตามไม่ทันก็มาดูช่องของเปิ้ลได้เราก็จะทำคลิปให้ใครอยากดูคลิปอะไรสมมติเราแบบเหมือนอ่านไพ่เองอาจจะไม่ถนัดหรือว่าเราอยาก ให้เปิ้ลทำคลิปคอนเทนต์อะไรที่โดยใช้ไพ่ญาณโลกเนี่ยเนาะก็มาคอมเมนต์บอกได้นะก็จะหาเวลาทำให้นะคะโอเควันนี้ไปก่อนนะคะมาสรุปสั้นๆสนุกๆแบบนี้นะแล้วพบกันใหม่เมื่อเวลาเรามีไพ่ใหม่ๆที่ดูน่าสนใจเอามารีวิวเพิ่มให้นะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ